ทุกคนถุงเงินจะกินลูกชิ้นแล้วครับ ถุงเงินกำลังกินลูกชิ้นอยู่ครับทุกคน ถุงเงินกินลูกชิ้นถุงเงินตาสีฟ้าด้วยคุณผู้ชมดูสิ ถุงเงินเผ็ดค่ะคุณผู้ชม Sayrung ไม่ได้ล้างให้เขาถุงเงินเผ็ด ถุงเงินเผ็ดไม่ได้เอาน้ำจิ้มลูกชิ้นออกให้อ่ะ ถุงเงินเผ็ดนะ นางเผ็ดอ่ะ <laughs> Sayrung ลืมเอาน้ำจิ้มลูกชิ้นออกให้ ถุงเงินเผ็ด นางไม่ยอมกินเลยนางเผ็ด ไปถุงเงินไปล้างก่อนก็ได้ปะ ไปมามามา ล้างแล้วอร่อยแล้วล้างแล้ว ถุงล้าง Sayrung ล้างลูกชิ้นให้ถุงเงินแล้วค่ะ ถุงเงินกินไม่ได้เมื่อกี้เดินโดนน้ำจิ้มลูกชิ้นเผ็ดค่ะ ถุงเงินเผ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นกินไม่ได้ค่ะ ตอนนี้คือ Sayrung ล้างให้ถุงเงินเรียบร้อยแล้ว อ่ะถุงเงินกินลูก ถุงเงินล้างลูกน้ำล้างลูกชิ้นให้ถุงเงินแล้ว ถุงเงินกำลังกินลูกชิ้นค่ะคุณ ถุงเงินน่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นหมาพันธุ์อะไรไม่รู้ Sayrung ลืมแล้วเนี่ย ถุงเงินน่ารักมากเลยค่ะ นี่ถุงเงินเอาลูกชิ้นไปแล้ว ถุงเงินกำลังกินลูกชิ้นแล้ว นางเผ็ดค่ะเมื่อกี้หมาเผ็ดค่ะ เมื่อกี้หมาเผ็ดถุงเงินเผ็ดค่ะ Sayrung ไม่ได้เอาน้ำจิ้มออกจากลูกชิ้น Sayrung ยังเผ็ดเลยนะคะลูกชิ้นนะน้ำจิ้มเขารสเด็ดมากอร่อยมากเลยค่ะ ลูกชิ้นขายอยู่ที่วัดมณีวงศ์นะคะ หลานสาวป้าโบกับลูกสะใภ้ป้าโบค่ะ ขายลูกชิ้นอยู่ที่วัดมณีวงศ์นะคะ น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะคุณ น้ำจิ้มลูกชิ้นอร่อยมากแล้ว Sayrung ลืมเอาออกให้ถุงเงินอะ ถุงเงินกินน้ำจิ้มลูกชิ้นไปนางเลียไปคำหนึ่งสองคำนางเผ็ดนางไม่กล้ากินอ่ะ Sayrung ต้องเอาลูกชิ้นมาล้างน้ำให้ถุงเงินอ่ะ นะคะล้างน้ำจนสีซีดเลยอ่ะถุงเงินถึงได้นอนกินลูกชิ้นอย่างอร่อยอร่อยอย่างนี้เลยค่ะ ทุนดูถุงเงินน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยทำไมถุงเงินน่ารักขนาดนี้อ่ะให้ชมความน่ารักของถุงเงินนะคะเดี๋ยวเราจะได้ลาคลิปกันไปประมาณสามนาที ดูสิคะมันฟันมันเล็กนิดเดียวกัดเราก็ไม่คมนะคะ ฟันเขาเมื่อกี้ที่เขากัดมือ Sayrung อะแล้วมันกินลูกชิ้นนะลูกชิ้นดูสิลูกชิ้นลูกหนึ่งมันเคี้ยวนานมากเลยถุงเงินอะ ดูสิ ลูกชิ้นลูกหนึ่งนางเคี้ยวนานมากเลยค่ะคุณ ลูกชิ้นลูกหนึ่งสามนาทีแล้วนางยังกินไม่หมดเลยอ่ะ สุดยอดถุงเงินนะคะ ถุงเงินน่ารักมากค่ะ ลูกชิ้นลูกเดียวนางกินตั้งสามนาทีแล้วนางยังกินไม่หมดเลยค่ะถุงเงิน ถึงจะให้ดูถุงเงินทุกซอกทุกมุมนะคะ ตอนนี้ถุงเงินน่าจะอยู่ประมาณอายุน่าจะประมาณเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ถุงเงินคราวที่แล้ว Sayrung มาวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกุมภาหกสี่เขาก็เจอเขาแล้วนะคะ ตอนนี้คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะ ถุงเงินน่าจะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอะน่าจะได้ป้าโบน่าจะได้เขามาประมาณสักต้นเดือนกุมภานี่แหละ นี่ ถุงเงินน่ารักมากครับ ถุงเงินหวัดดีคุณผู้ชมก่อนลูก ถุงเงินหวัดดีคุณผู้ชมสิลูก ถุงเงินคะหวัดดีคุณผู้ชมสิลูก อืมดูถุงเงิน กินค่ะ ลูกชิ้นลูกเดียวถุงเงินใช้เวลากินนานมากค่ะ นี่ผ่านมาประมาณสามนาทีแล้วถุงเงินยังกินไม่หมดเลยค่ะ <laughs> ลูกชิ้นลูกเดียวถุงเงินใช้เวลากินนานมากก็ดูเคี้ยวเอื้องใหญ่เลย ฟันเขายังเล็กอยู่ค่ะ หมดแล้วถุงเงินลูกชิ้นหมดแล้วลูก นี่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 ถุงเงินอยู่ตรงนี้ลูก เงินนี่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  นี่เออ นี่นี่นี่แนม เออ นั่นแหละ นี่นี่ตรงนี้ เออ นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละกินเลย นี่ นี่ไง นี่เอา อ่ะ เอามันก็เปื้อนฝุ่นนิดนึงอ่ะ โอ้ยเปื้อนฝุ่นนางไม่ยอมกินค่ะคุณค่ะ ถุงเงิน นางน่ารักมาก เราอยู่กับถุงเงินประมาณจะห้านาทีแล้วค่ะคุณผู้ชม ถุงเงินมาขอมือแม่หน่อย ขอมือ แม่ แม่ขอมือหน่อยลูก ถุงเงินขอมือนะ ถุงเงินสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยสิลูก ถุงเงินสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ ไปแล้วค่ะ หมดของกินหมาน้อยก็หนีจากเราค่ะ